สวัสดีค่ะสาวสาวนะคะเบนนะคะก็ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเข้าใกล้วัยสีไปเรื่อยๆไปทุกวันทุกวันเลยนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาสําหรับสาวสาววัยเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าก็คือจะเป็นเรื่องของริ้วรอยนะคะแล้วก็ส่วนที่ ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษเนี่ยก็คือริ้วรอยรอบดวงตานั่นเองไม่ว่าจะเป็นล้างหน้าไม่ว่าจะเป็นทาครีมหรือว่าอะไรเหลือหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยงที่สุดก็คือผิวบริเวณรอบดวงตานะคะแล้วก็วันนี้ค่ะผิวที่บริเวณที่พิเศษแล้วก็บอบบางแบบนี้นะคะจะต้องมีเซรั่มที่บำรุงเป็นพิเศษสําหรับผิวบริเวณนั้นโดยเฉพาะค่ะวันนี้นะคะเบนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะแล้วก็ประทับใจกับสินค้าตัวนี้มากๆเลยเพราะว่ามันเป็นตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้้นนะคะคใหกับ ผิวบริเวณรอบดวงตาให้เบนนะคะพี่พันตัวนี้ชื่อว่า re ส k i n นะคะนี่คือครีมตัวนี้เลยนะคะขออภัยค่ะนี่ค่ะตัวนี้นะคะเบนต้องบอกเลยว่าเบนได้ทดลองใช้ไปแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกับผลลัพธ์มากๆเลยเพราะว่าทันทีที่เบนใช้เสร็จนะคะเราเองเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าผิวบริเวณรอบดวงตาของเบนเนี่ยมันอิ่มมันฟูขึ้นแล้วก็มันดูโอเคขึ้นแล้วก็เบนใช้มาอย่างต่อเนื่องะค่ะทำให้ริ้วรอยที่เบนมีเนี่ยในวัยที่เข้าใกล้40ิไปทุกวันแบบนี้นะค่ะมันก็ค่อยค่อย จางลงแล้วก็ลดเลือนลงนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่าใช้ยังไงวิธีใช้ก็ง่ายมากเลยะค่ะนะคะเราเปิดเปิดมานะคะแล้วก็ใช้ครีมประมาณเท่านี้นะคะนี่ใช้ประมาณเท่านี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทาบริเวณริ้วรอยรอบดวงตาได้เลยนะคะริ้วรอยรอบดวงตาทาอย่างนี้ได้เลยค่ะทาอย่างนี้ได้เลยนะคะทาอย่างนี้ได้เลยนะคะ,ทา,าะ,คะทาไปเลยนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็นอกจากจะทําให้ริ้วรอยดูแลดูดีขึ้นนะคะครีมตัวนี้ลิสกินตัวนี้ค่ะเบนต้องบอกเลยว่ามันเป็นครีมที่ทําให้ผิวเนี่ยอิ่มฟูขึ้นแล้วก็เบนรู้สึกได้ทันทีนะคะหลังจากที่ใช้นะคะแล้วก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะตรงไหนที่เราอยากจะทําให้ริ้วรอยเราเนี่ยมัน ยกกระชับหรือว่าตรงไหนที่เรามีริ้วรอยในการแสดงอารมณ์เยอะๆเนี่ยก็สามารถใช้ครีมตัวนี้ได้เช่นกันนะคะซึ่งทุกวันก่อนนอนเนี่ยเบนก็จะใช้ตัวลิสกินตัวนี้นะคะในการใช้ตรงบริเวณรอบดวงตาแบบนี้นะคะแล้วก็เออเราก็ต้องใช้ทั้งสองข้างนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะตึงอยู่ข้างเดียวนะคะก็สัมผัสครีมนะคะก็ค่อนข้างละเอียดนะคะแล้วก็เกลี่ยง่ายค่ะแล้วก็ที่สําคัญเนี่ย ไม่เป็นคราบด้วยนะคะแล้วก็ต้องขออภัยในความหน้าสดวันนี้นิดนึงนะคะหลังจากใช้ไปแล้วนะคะก็แน่นอนค่ะว่าริ้วรอยเล็กๆนะคะตรงบรนณรอบดวงตาหรือว่าริ้วรอยตีนกาที่บางทีมันอาจจะเป็นล่องลึกนะคะหรือว่าอาจจะแบบดูแล้วมันมันดูแบบชัดเกินเวลาเราแต่งหน้าอย่างงี้ค่ะด้วยความที่เราปริมาร ปฏิบัติผิวดีนะคะก็จะต้องพอตื่นเช้ามาเนี่ยเวลาเบ้นแต่งหน้าหรืออะไรเนี่ยเบ้นสังเกตได้เลยว่าริ้วรอยเล็กๆเนี่ยมันก็หายไปนะคะแล้วก็ครีมตัวนี้ช่วยได้มากเลยค่ะสําหรับสาวๆนะคะที่เข้าใกล้วัยสี่สิบนะคเบ้นก็จะมีรอยตรงนี้ด้วยนะคะมีรอยตรงแถวนี้นะคะใช้ยังไงนะคะก็คือหลังจากที่เราเนี่ยลงครีมบํารุงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวสุดท้ายก่อนนอนค่ะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าผิวบริเวณนิ้วรอยหรือว่าผิวเรเวณรอบดวงตาเนี่ยจะดูดีขึ้นเลยนะคะแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าริ้วเล็กๆเนี่ยมันจะดูยกกระชับขึ้นแล้วก็ผิวเนี่ยอิ่มฟูเด้งนะคะต่งตึง,ตงมากๆเลยนะคะวันนี้ก็จบขั้นตอนประหยัดผิวนะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะก็สําหรับคืนนี้นะคะสวัสดีลาตีสวัสดีสสดนะคะบ๊ายบายกันทุกคนอย่าลืมรีสกินนะคะก่อนนอน